ครับ นี่นะครับ เป็นประตูบานเลส ขนาด 180 180 สูง 180 กว้าง 65 เซน นี่นะครับ แต่ที่ทำผิดไว้นี่คือ 60 เพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อมาอีก 5 เซน นี่ครับขั้นตอนแรก เนี่ยครับ ผมจะต้องเลาะตะเข็บตรงเนี้ย เนี่ย เลาะเพื่อเปิดแผ่นทั้งบนและล่าง เปิดออกหมดเลยครับ เปิด แล้วก็ตัดต่อช่วงนี้ออกมาอีก 5 เซน อีก 5 เซนนะครับ ทีนี้มันจะมีรอยต่อ เดี๋ยวเราจะทำให้มันดูสวยงามมันรอยต่อนะ ให้มันเป็นศิลปะอย่าง แล้วก็จะปัดเงาเก็บงานด้วย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำแล้วก็ดูตอนที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ